ตกประมาณสามสิบห้าบาทเนะ <g arden> น,นาะพีนอนี่ขาย,าย,ายลแล้วอยางเป็นตลาดขายยามวันสองอย <c oughs> ่างเลยสบายดีลสวัสดีครับเนาะบาปิเตอร์ที่มาเดินตลาดเดยพี่น้องเลยตอนนี้ตอนเสาร์เนาะขายกล <c oughs> ้วยพี่น้อง <c oughs> giang đấy phi nông đấy, nó, tất đạt nhâm 2 phi nông, con lại đó phi nông, quăng này cả phi đó. ไปลาแดกแซ่บพี่น้องเอ้ยปลาแดกแซ่บๆนี่ลาแดกไม่เท่าวิแซ่บๆหอมเปิดมานี่ขับทีเด้วยหอมซุยเลยอันนี้แหละเออสังเงาน่อยนะนั่นอันนี้ขายกล้วยเนาะพี่น้องเนาะกล้วยหอมกล้วยหวานอันนี้ก็มาซื้อนางเข็มไปฝากลุงอยู่กรุงเทพพี่น้องเนาะ นนีีนะ่พ้องนะันนี้จะขายบางขลามดนะ้วพี่น้องรมใหม่นนะนี่พี่น้องสิงมานี่มันห้อยจุบพี่น้องเอ้ซาลายซายลายเทาเนานะ <c oughs> หอยจูบนี่นะสาวหน่อยนั่งขายอยู่นี่พี่น้องเลยซื้อสอยเด้ออาหารฝรั่งพี่น้องอาหารฝรัง่งเค้าจีปาเต้นี่คืออาหารฝรังนะ่งเนาะนี่เครื่องปรุงพี่น้อง นี่ของหวานเนาะข้าวปาดข้าวปาดเนาะข้าวปาดงามไไดีเนะาะตลาดอัสพอดมีแต่ของแซ่บแมนที่นี่ที่เดียวเนาะโดยที่นี่ที่เดียวผู้ใดแซ่ละมาก <c oughs> มองอืนอ่นบะหมี่ได้เนี่ <c oughs> นยน้อยๆได้แซ่บแบบมาเนี่ยก็เจอของหวานอีกแล้วพี่น้องเลย,ยนี่รสสองผสมสาคูนะพี่น้อง กระปุนก็นมีได้ผักอะเราเลองดย <c oughs> เอาผักงามนนเนาะผัก,นค,กคนคนกันงามเด้ไปตลาดบ้นเฮาเนาะตลาดดาวเฮืองตลาดุ่งเขืองเมืองอัตจพอ์มีเอ ขายพริกพี่น้องเม็ดพริกสดพี่น้องเลยสดเลยนะี่พริกไวยพี่น้อง อันนี้ขายกับปูแดงพี่เนาะกาปูแดงวายขอรญาตถ่ายเด้อหงามโเนกระหลอกระน้องเลยกระแตเด้อกะห่องนี่กระหลอกเนาะ ปลาตกตึงบ้างเลยตัวงาอันนี้นูยังเนี้ยนูวายบ่ตองตึ้งเลน้องอ่ะปลาตัวสาวหาตกประมาณสามสิบห้าบาทเนาะสาวหา ตลาดขายยำสองนีง่น้องไ้ยนี่นมัน,นีีกะปูแดงนปูแดง สเสน่นะ์นงะเข็มนะพี่น,อน้องเนี่ย็ลอปถ่ายอันดเนะพี่น้องเล่ายกระร่ม ตอนนี้เป็นตลาดยามาเซะนะพี่น้องนะกาเป็นตลาดนัดเมืองอาเซอรพอดพี่น้องเอ้ยคนหลายลพี่น้องเอ้ยยามาเซะเต็มเลยพี่น้องของกินของขายกันหลายนะมาลูกมาลานมากพี่น้องเลย ขนมพี่น้องบาบิเตอร์ขอจบคลิปกันนี่ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะกดซับสไครป์เป็นกำลังใจกับบาบิเตอร์ด้วยนะครับกตลาดขายจากเอนะ็นเนาะฟันเนาะ